วนแสงแรก โคตรไหลโคตรไหล ลงไทย มา ทุเรียน
อ้าว
ไปแอบกินได้ยังไง
พี่สูตรว่ามันยังหวาน
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้เลย
ที่แอบกินเพราะอะไรรู้ไหม
ทุเรียน โขงเจียม สวนแสงแรก แสงอาทิตย์จะไปส่องที่สวนนี้ลูกนี้ก่อน และพี่ยาก็ได้กินก่อนเพื่อนเลย
อ่าใช่
ลูกนี้เลย
ของดี
ของที่ไหนครับในจังหวัดอะไร
โขงเจียม
บัวบัวราชการ
อุบล
นะ เดี๋ยวกินให้ดูนะว่ามันอร่อยกว่าโลละสองลูกค่ะ
อืมรู้สึกว่าเหมือนจะนิ่มเนาะ โอ้โหมันจะนิ่มข้างในมันจะเป็นช่ำออกมา
อืม อุ้ย อร่อย นะ
ไม่รู้
อร่อย
ไม่รู้ครับรู้ป่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้พวกเราไม่รู้กัน
อร่อย
อร่อยอยู่คนเดียวครับ
อืมพวกเราไม่รู้
เฮ้ยมันนุ่มมันละมุน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันนวลมันเนียน
ไม่รู้ครับไม่เคยกินครับ
ละเอียดนะ
มันละเอียดมันหอม
ไม่เอา
อะไรพี่ยาอะไร พี่ยาจะกระซิบที่แม่ค้ากำลังปอกแล้ว มันอร่อย
พี่ยาต้องได้กินคนเดียว
พี่ยา เขากำลังปอกแล้วพี่ยาอย่าหาดิ
มันดี
ดียังไงพี่ยาดียังไง
มันหอม
อ่า
มันหอมยังไงไม่รู้ครับ
ไม่เชื่อ
มันละมุน
จะยื่นมือด้วย
ไม่มีใครเชื่อสักคนเนี่ยเดี๋ยวพี่ยาดูดิ
จะจะยื่นมือจะ
อร่อยอ่ะ
เอายืนไงพี่ไอ
ยื่นมือ
ใช่ไหมมันสมกับที่เขาได้รับตะวันแสงแรก
แล้วดูกิน ดูกินนะ
กี่ละยัวฮะ
มันมันจะมันจะสู้นี่ได้ไหมมันจะสู้ภูเขาไฟใช่ไหม
ยั่วเราอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดวงดวงอาทิตย์ตอนเช้าอ่ะมันมีวิตามินเยอะ
ได้สู้ได้ โอ้ยมันดีข้าวปลาไม่กินแล้ววันนี้
เห็นไหมเวลาที่บอกว่าเด็กตื่นมาให้ได้รับแสงตะวันตอนเช้านี่แหละค่ะทุเรียนก็เหมือนกัน
นี่เจมด ตั้งแต่เจมดมาอยู่นะพี่ยากินทุเรียนไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
นะฮะ
จนพี่ยากลัวเป็นเบาหวานแล้วแต่แต่พอไปตรวจมาหมอบอกว่าไง
กินต่อเถอะ
ยังขาดน้ำตาลอยู่
ไม่หมอบอกว่าน้ำตาลแปดสิบหกอีกห้าหกปีก็ไม่เป็น
โอ้
อืม
ยังยังต่อได้อีกสบายมาก สบายมาก
แข็งแรงแข็งแรง
อืม
อร่อยมาก อร่อยมาก
อ้าวทำไง
แพ้ไปเนี่ย อืมแพ้ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันอร่อยบอกไม่ถูก
ยืนดูตาปิบปิบ
ถ้าคนไม่กินไม่รู้เลยนะว่ามันจะอร่อย
ไม่รู้ครับ
ใช่ครับไม่รู้ครับ <laughs> มีมีกินอยู่คนเดียวครับ
จบไลฟ์
ต้องคืนไหลอึกอึกอึกเลย
จบไลฟ์ จบไลฟ์
ไปเถอะไปเราเราเราต้องถ่ายแล้ว
อร่อยไม่อร่อยแค่ไหนเอาหนึ่งภูหายวับไปกับตานี่นี่
หมด
มา
หมด
ก็คือหายไปแล้ว หายไปแล้ว
คลองสามคลองหลวงปทุมธานี
หนึ่งภู
อร่อย
ความอร่อยอยู่ตรงที่เราประเมินได้เลยว่ามันหายไปไหน ตา
ไปให้เขาไปดิ
เนี่ย
ไปเจียมมาแบ่งกันดิ
เอาลูก
แบ่งกันนี่มันอร่อย
ไปไหน ไปไหนทางนี้แบ่งกันก่อน
เฮ้ยโอ้โหใส่กระเป๋าเลย
ไปไหน
เปล่าแต่แป๊บนึงตา
มึงก็แบ่งกันดิ
เดี๋ยว
ฮะเอาแบ่งเหรอ
น้อย
แบ่งแบ่ง
ใส่กระเป๋าเลยเหรอ
พี่โทรไปแป๊บนึง
ของดีมีน้อยนะนี่
นี่โหดูดิเน่เน่ใครได้กินอันนี้นะสุดยอดเลยมีเนี้ย
อันไหนอีกอะ
อืม
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยไม่มีเม็ด
โอ้ยให้ลองกินดีกว่า
เนี่ยเนี่ยไม่มีเม็ด เอาหยิบไปคนละเม็ด หยิบไปดิคนละเม็ดเออ
อันนี้อันนี้ผมเอา
กระดาษกระดาษกระดาษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ได้มือแล้วไม่ทัน
ไม่ต้องหรอก เชื้อโรคไม่มีหรอก
ผมเอาชิ้นเล็กๆพอครับ
เชื้อโรคมันกลวยพวกนี้
อ่าตะกล้องตะกล้องพิยานี่ตะกล้องพิยาอยากกิน
เจ๊มด นี่นี่เจ๊มด ไอเชื้อโรคมันกลวย
อันนี้จะนิ่มนะ
แล้วก็
แบบนุ่มนุ่มเลย
กินเนี่ยโหนี่อร่อย
แล้วก็
นุ่มกรอบ ไม่คนละเนื้อกัน
มีแค่นี้นะมีแค่
อืมอร่อยอ่ะ
มีแค่ไม่ไม่
นี่มันนิ่ม
ประมาณสองร้อยได้นะ
เออผมอ่ะ
มีแค่สองร้อยโล ร้อยโล
อันนี้นิ่ม
อร่อยอ่ะ
มันหวานหอม
ถ้าพี่รีบมาคือหมดแล้วนะแล้วก็พบกันอีกทีปีหน้า
หมด เลยเนี่ยอร่อยเนี่ย
โน่นคนนู้นน่ะควรไม่ต้องกินนะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ลองอันนี้
น้ำกินน้ำกินไม่ได้เป็น
โอ้ยดูเม็ดดิพี่ตัง พี่ตังดูดิ้
โอ
คนละรสชาติเลย
อืม
หมดครั้งนี้ก็คือต้องรออีกทีปีหน้าค่ะ
อร่อยดูดนิ้วอ่ะ อร่อยอ่ะ
ดูดนิ้วอ่ะ
เอออร่อยดูดนิ้ว
แล้วคือเนื้อมันเหมือนแบบเหมือนเหมือนเนื้อครีมมันนะ
มันละเอียด
ละเอียดกว่าเนื้อครีมเลย
เนื้อมันละเอียดและละมุน ใครอยากดูร้านไหนอีกบอกพี่ยามาเดี๋ยวพี่ยาพาไป คอมเมนต์มาเลยอยากดูร้านไหนเดี๋ยวเราพาไป
อยากอยากดูนะร้านลำไย
เฮ้ยเราจะไปดูนี่กันไอ้ตังตังยังไม่ได้
จัง นี่ป้อนให้ กินหัวเลย
ด้วย
เฮ้ยหัวมันอร่อย
มือแล้ว
เดี๋ยวมือเลอะ
อร่อยอ่ะ อร่อย
มึงอย่าไปกินเยอะ
ถ้าถ้ามาช้าคือหมดนะ
โอ้ยนี่ตรงนี้มันอร่อยเจ๊มด
มาช้าคือ
พอแล้ว
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้
ได้หมดแล้วได้ยัง
นั่นแหละ
ยังไม่ได้เลยป้อนมันอยู่เนี่ย
พอแล้วพอแล้ว พอพออย่ากินเยอะ
อ่ะไม่ที่ของใคร
พอพอแล้วพอ
ก็ดูดิเนี่ยป้อนมันอยู่เนี่ยยังไม่ได้
พอแล้ว
เดี๋ยวพ่อผมขอไปตู้
กินเลยเนี่ย
พี่ยาก็
แล้ว
ไม่เอาไม่เอาแล้วพยายามไม่เอาแล้ว
มันเหมือนนี่ครับมันเหมือนเหมือนเหมือนเนื้อครีมติดมือเลยมันทาครีมเลย
มีเจ๊มดไปกินพี่ยาลืม
อะไร
อะไร
พี่ยาจะซื้อลูกนี้ ไปไหว้ปู่
ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่
กินไปนั้น ไม่ทันแล้ว
ต้องเอาลูกใหม่
ไม่เอาไม่เอา
โลกี่บาทเขาจะมอบโลกี่บาท
ไม่เอาไม่เอา
ไปแล้วก็ได้ไม่ขายแพงเออ
ร้อยเก้าเก้าร้อยเก้าเก้าแต่งแรก
เดี๋ยวไง
โอ้เทียม
ทุเรียนโลละร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถ้ามันยังไม่ถูก
พี่ยาจะซื้อไม่เอา
นะครับ
เอาวิจัยไป
โอ้ยมันใหญ่เกินไม่เอา ไปวางอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ยังไม่
ได้เหรอ
ได้
ได้
เอา
ไม่ใช่ว่าไหวอ่ะ
ไม่ต้องเฝ้า
วางได้ครับไหว้ได้ไหว้ทั้งลูกได้
ได้ครับได้ครับได้
ได้ครับแต่ต้องมีแต่ต้องมีคน
จริงเหรอ
จริง
เฝ้านะ ไหว้ทั้งลูกได้เลยผล
จริงเหรอ
จริงครับ
ไม้ครับเทวดากินพริกครับ
ยังไม่ถึง
แล้วก็อีกอย่างคือเอามีดไปวางไว้ท่านด้วย
วางทั้งลูกจะได้ไม่หายครับ
พอทุเรียนหายแล้วบาทอีก
จริงอันนี้จริงใช่ไหมวางไหว้ทั้งลูกได้เลย
พี่ยาล่ะบาท
ลูกเล็ก
ไม่บาปยา
เอาไปไปไปวางไปเร็ว
เอาไหว้ทั้งลูกนะครับ
ไหว้ได้เลย
ไหว้ทั้งลูกผลไม้ไหว้ทั้งลูกกันแล้วเนี่ย
ได้ได้ ไว้ได้
เอาไว้ทั้งลูก
ไม่มีใครออกมาหั่นไหว้แล้วไหว้ทั้งลูกกัน
ไว้ อ่าไว้ ไว้ทั้งลูกก็มันจะได้หายยากหน่อยครับ
ง่ายเลยแหละต้องติดต้องติดกี่หีบ
อ๋อง่ายเลยครับ
สองขวดสีอะไรดีคะ
พรุ่งนี้รวย
ได้แล้วได้แล้ว
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เหรอ
ไก่ใครเนี่ยมาเดินมาเลย
ที่ไหน วันที่หนึ่งอะนะวันจันทร์วันจันทร์เราทำบุญโรงงานนะ
วันจันทร์รวย อ้าว
เราทำบุญตลาดด้วย
เหรอ อ้าวผมก็ผมผมก็ต้องมาทำบุญด้วยดิ
เราเลี้ยงบุฟเฟ่
บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ร้อยคนเนี่ยพวกแม่ค้าพวกอะไรมา
อ่า
พวกพวกผมมาได้ป่ะครับ
เขาผมมาได้ป่ะ มึงเป็นแม่ค้าปะล่ะ
<laughs>
เราเลี้ยงบุฟเฟ่
โอ้เลี้ยงบุฟเฟ่
ไอ้ป๋องทำไมมึงไม่เอาปลาช่อนมาขายวะ
มาครับมามามา
ฮะ
มาแล้วมาแล้ว
แล้วมันขายตรงไหน
ก็ที่เดิมมาแหละครับ
ไม่เอามันขายไม่ดีให้มันไปขายตรงนู้นเลย
ปลาช่อนอ่ะ
เออไปเรียกมันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บครับ ใช่ไปเต้นไปหน้าเวที
เออขายหน้าเวที
<laughs>
ครับคุณกวาง
เร็วดีเลย
พี่ยางวันนี้มีอะไรไหมครับ
นะ
มีเล็กเด็ดอะไรไหมครับ
มีดิ มีดิ
พี่ยาบอก ทุกรอบมาทุกรอบ
อะไรมาทุกรอบ
มาทุกรอบ
เวลาพี่ยาพูดนะ
ใช่
แต่จับจับดูเองว่าพี่ยาจะพูดตอนไหน
ใช่
จับดูกันเอาเองว่าพี่ยาจะพูดตอนไหนแต่มันออกทุกรอบ
จริง
เอาเอาเลขนี้ละกันเลขอะไร
หนึ่งสามสองศูนย์
หนึ่งสามสองศูนย์ศูนย์
อืม
มีจีเซียนนะ
มันมันเบิ้ลนะ
มันต้องออกตีหนึ่งกับสูตรตีสูตร
สบายแล้ว ดูนี่ยังไม่ทันจะไหว้กูเลย
ได้รับแล้ว
เนี่ยยังไม่ทันจะไหว้เลยได้ตังค์แล้ว สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคเรียบร้อยได้ตังค์แล้วยังไม่ทัน
พี่ยาเลือกมา
พี่ยาอย่า
แสดง
แบงค์หนึ่ง
ลืมนะ
ว่าปู่ชอบกินทุเรียน
พี่ยาอย่าลืมนะ
พี่ยาเลือกมาแบงค์หนึ่ง
มาให้พี่ยาเลือกมาแบงค์หนึ่งนะว่าจะเป็นเลขอะไรนะ
ซุ่มซุ่ม อ่าซุ่ม
สุ่มเนาะ เดี๋ยวขอปู่ก่อนขอปู่ก่อน
อ่าขอปูขอปู
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ให้โชคผู้ให้โชค เอฟ ซี ว่าอย่างเงี้ย ให้โชคผู้ชมในวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เสี่ยงเซียมซีไม่ดีหรอหรือว่าดึงเอา
แล้วแต่พี่ยาแล้วแล้วแต่ใจพี่ยา
ดึงเอาไปเนี่ยดึงแบงค์เนี่ยพี่ยา
ดึงเอาดีกว่า
ครับ
ดึง
อ่า
ดึงแบงค์เนี่ย
แล้วแต่ใจพี่ยา
ใครสนใจน้ำพริกพี่ยานะกดในตะกร้าได้เลยตะกร้าอยู่ด้านล่าง เออน้ำพริกพี่ยากดตะกร้าได้เลย
ข้าพเจ้า
พี่ยา
นี่เขารักพี่ยาถ้าวันไหนพี่ยาไม่มาไหว้นะ เขาน้อยใจ
คือเทวดาเขาจะเลือกเลือกเลือกคนที่สร้างบุญบารมีเก่งๆ
เขาน้อยใจถ้าพี่ยาไม่มาไหว้
เขาชอบคนที่สร้างบุญบารมีเก่งๆชอบคนทำบุญบ่อยๆ
ใช่ พี่ยาดูนะ พี่ยาจะไม่มอง
อืม
เจ็ดศูนย์สามครับ
เจ็ดศูนย์สาม
เดี๋ยวนะครับเป็นศูนย์สาม
อ่า
ไม่รู้อ่ะดูเอา ดูเอา
เจ็ดศูนย์สามนะผู้ชม
แต่ว่าคนที่ให้โชคลาภจริงๆอย่างพี่เอกคน
เจ้าที่ตายาย
ตากับยายอ่ะชอบไปเข้าฝันคุณแม่ค้า
ใช่ตายายให้หวยจริง ตายายอยู่บนต้นไม้นู่นนะตายาย
ใช่
ตาบุญยายมี